เมย์รู้เรื่องที่คุณทำให้สัญชัยต้องโกงเงินบริษัททีแล้วนะคะ
แล้วเมย์รู้ไหม ว่าผมทำไปเพื่ออะไร
นี่เมื่อคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน แล้วมีเหตุผลอะไรให้ต้องทำแน่
<laughs> เพราะว่าผมอยากให้ธีรัตน์มันหมดตัวไงคุณจะได้มาอยู่กับผมได้อย่างที่ไม่ลังเล
อืม เดี๋ยวก่อนนะคะคุณวัด กำไลข้อมือเนี้ยเป็นเครื่องหมายว่า คุณเป็นของเมย์ เข้าใจไหมคะ?